สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า พี่น้องเห็นอยู่นี่คือกีบเล็บคุดเด้อค่ะ กีบเล็บคุดสอดไส้ใบกระบือ แล้วก็ใส่ดอกพุดสดลงไปด้วยจ้ะ เป็นดอกพุดแท้เด้อ บ่แม่นพุดปลอมพี่น้องจ๋า มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดเป็นช่อใบลิ้นกระบือไหว้พระจัดแจกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สินำไปใช้ประโยชน์พี่น้องจ๋า จะไปจัดแจกันก็สวยจ้ะ มาพับกีบนำกันเลยจ้ะ ใบลิ้นกระบือนี่อันนี้เหลือแต่เมื่อวานนี้พี่น้องจ๋า เหลือแต่เมื่อวานนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้พี่น้องจ๋า ใบลิ้นกระบือนี่จ้ะ พอไปโดนความเย็นหรือว่าเฮาไปจุ่มน้ำเพิ่นก็สิคืนจ้ะ แต่ห้ามแช่น้ำไว้ข้ามมื้อข้ามคืนเด็ดขาด ชิ้นงานที่มีใบลิ้นกระบือ เพราะว่าใบลิ้นกระบือเพิ่นจะช้ำพี่น้องจ๋า พอช้ำแล้วเพิ่นก็จะเป็นแบบเน่าๆ หั้นนะพี่น้องจ๋าเนาะ ฉะนั้นงานที่มีใบลิ้นกระบือเป็นส่วนประกอบควรใส่ตู้เย็นหรือตู้แช่น้ำแข็งพี่น้องจ๋า พับเป็นสามเหลี่ยม พับขวาพับซ้ายเนาะ หันหลังกลับ กีบนี่คือสิบ่ยากพี่น้องจ๋า เบิ่งนำกันอีกจักอันจ้ะ พับขวา พับซ้ายพี่น้องจ๋า ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ หลังจากนั้นพลิกกลับมาทางนี้จ้ะ หลังจากนั้นก็ใส่ดอกพุดวางลงไปจ้ะ ดอกพุดนี่เป็นดอกพุดตูมกำลังพอดีงามเด้อจ้ะ อย่าเอาดอกพุดตูมใหญ่เด้อจ้ะ เอาดอกพุดตูมกลางๆ พอดีงามจ้ะ ถ้าตูมใหญ่หลายก็บ่สวยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นจีกใบตองมาความกว้างประมาณ 1 นิ้วพี่น้องจ๋า ใบตอง หลังจากนั้นให้พับเป็นกีบผกานี่จ้ะ แบบนี้เอิ้นว่ากีบผกาเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ หลังจากนั้นก็เอาใบลิ้นกระบือที่เราพับไว้วางลงไปจ้ะ พับขวา พับซ้ายเข้าไปก็จะกลายเป็นกีบเล็บคุดซ้อนแหละพี่น้องจ๋านี่ แล้วก็ใส่สเตปเปิลเฮาแม็กไว้จ้ะ แม็กปากกว้าง 250 บาท ใช้ดีเด้อพี่น้อง ส่งฟรีเก็บปลายทางจ้ะ ใผอยากได้ก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ทักมาหรือโทรมา ตามเบอร์โทร 0936934184 พี่น้องจ๋า หรือไผทักข้อความมาแล้ว พัชชาบ่ได้อ่านข้อความเลย ให้คอมเมนต์ว่า พัชชาอ่านข้อความด้วยค่ะ ตอบแชทด้วยค่ะ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่แจ้งเตือนพี่น้อง ไผทักมาเพิ่นก็บ่แจ้งเตือน เพราะคนทักมาหลายจ้ะ ขวา ซ้ายจ้ะ ใส่เป็นกีบเล็บคุด เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า อันนี้ใบตองค่อนข้างหนานะพี่น้อง ถ้าสเตปเปิลเพิ่นบ่แข็งแท้นะบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ พัชชาเคยลองแล้วจ้ะ สเตปเปิลนี่ต้องแข็งเนี่ยจ้ะ SDI ใช้ดีจ้ะ กล่อง 15 บาท กล่องทดลองเด้อจ้ะนี่ เริ่มพี่น้องจ๋า บัดนี้พอเราได้กีบแบบนี้ตามที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้นพัชชาก็จะวางลงไป เอากีบใหญ่ๆ วางลงไปก่อน นี่จ้ะ ใส่สเตปเปิลแม็กลงไปจ้ะ นี่ หนึ่งกลีบ วางลงไปอีกจ้ะ ใบเตยนี่พัชชาใช้ซ้อนกันประมาณสี่ใบเด้อจ้ะ สี่ใบเด้อ ใบเตยพัชชาลืมบอกต้องให้หนาแน่ เพราะฉะนั้นเพิ่นสิบ่สามารถรองรับน้ำหนักได้เนาะพี่น้องเนาะ จะแม็กลงไป สเตปเปิลก็ต้องแม็กลงไปหลายๆ ลูกเด้อจ้า เจ้าสิแม็กลงไปลูกสองลูกนี่เพิ่นบ่อยู่ได้พี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ ซอดปุดทางพี้เลย ถ้าลูกแม็กบ่แข็งแรงแท้ เพิ่นบ่ซอดปุดปานนี้ ใบเตยก็สี่ใบ ใบตองก็หนาพี่น้องจ๋า อันนี้บ่แม่นตั้งเว้าเด้ ต้องได้ลองเองสิได้ฮู้ว่า เออ พัชชามันเว้าอีหลีบ่ ลูกสเตปเปิลให้ใช้ดีแท้ ลองมาหลายยี่ห้อสเตปเปิลนะพี่น้องจ๋า หลายยี่ห้อ ยี่ห้ออื่นเนี่ยลงน้ำหนักมือจนแบบปวดข้อมือ นี่จ้ะ เฮ็ดแบบนี้เรียงมาเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า นี่ ก็เรียงมาเรื่อยๆ บ่ได้ยากเลยจ้ะ เฮ็ดเป็นช่อจัดแจกันก็ได้พี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮ็ดเป็นช่อแล้วเรียบร้อยแล้วนะ จะทำจัดแจกันก็ได้ หรือ จะทำเป็นช่อดอกไม้ไหว้พระก็ได้ แล้วแต่เฮาเลยจ้า เรียงมาเรื่อยๆ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยได้ตามที่เฮาพอใจแล้วพี่น้องจ๋า ต่อไปพัชชาก็จะมัดเป็นช่อพี่น้อง การมัดเป็นช่อนี่ตามใจชอบเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพัชชาไปเก็บใบเตยมัดเป็นช่อก่อน เสร็จเรียบร้อยจั่งมาเบิ่งนำกันว่างามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ตอนนี้พัชชาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้อง ช่อดอกไม้ใบลิ้นกระบือเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีดอกพุดที่เป็นสีขาวตัด และพัชชาก็เอาดอกพุดมาแซมใส่ การจัดเป็นมัดหรือเป็นช่อแบบนี้นะพี่น้องจ๋า แล้วแต่เฮาเลยเด้อว่าสิจัดแนวใดเนาะ พัชชาก็เฮ็ดไปตามเจ้าของนี่แหละจ้ะ จับมัดๆ ใส่เลย จะไปจัดเป็นแจกันก็ได้จ้ะ หรือจะไปใส่บาตรไหว้พระก็ได้พี่น้องจ๋า แล้วแต่เฮาเลยเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะ ภาพชัดอยู่บ่พี่น้องจ๋า อันนี้บ่มีดอกไม้พี่น้อง ตอนแรกพัชชาอยากใช้เป็นดอกบานไม่รู้โรยสีขาวมาเสียบสักหนึ่งดอก บ่มีเลยพี่น้องจ๋า ก็เลยใช้ดอกอิหยังกระดุมทองมาใส่ อันนี้เอามาใส่เพื่อปิดลูกแม็กซื่อๆ พี่น้องจ๋า ไผบ่อยากใส่ก็ได้ แล้วแต่มักเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามอยู่บ่พี่น้องจ๋า ถืกอกถืกใจพี่น้องอยู่บ่เด้พี่น้องจ๋า คันว่าถืกอกถืกใจพี่น้องพอมกพอใจ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า บางคลิปอาจสิเฮ็ดมาอาจสิบ่ถืกใจพี่น้องเบิดสุผู้สุคน แต่ทุกคลิปที่พัชชาเฮ็ดลงไปกะเฮ็ดด้วยความตั้งอกตั้งใจเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็ฝากกดแชร์พัชชาเพื่อเป็นกำลังใจให้พัชชา สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้า หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้พัชชาขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า